โอ้ยอะไรเนี่ย
ทำไมต้นไม้เยอะแปลก
ก็ดีแล้ว
ก็เรื่องของต้นไม้สิ
ๆไม่ใช่ต้นไม้มันเยอะแปลกๆอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยพี่เจดูดิ
ดีแล้วเยอะก็ดีแล้ว
เนี่ยพี่เจดูเนี่ย
ก็ตัดสิรออะไร
แล้วเนี่ยตัดไปเลยทำไม
ตัด แล้วก็ให้ถึงเวลสามนะตัดไม้ถึงเวลสามเดี๋ยวพี่ไปหาของ
แล้วหนูอ่ะ
ก็ตัดไว้เข้าไปล่าสัตว์ก่อน
ไปแบบไป
ล่าสัตว์ให้ถึงสี่อันเอ้ยห้าอัน
ฮัลโหล อะไรแม่
รอบแรกเป็นของตัวเองก่อนรอบสองให้พี่รอบสามให้พระเพงรอบสี่ให้อุชิรอบห้าให้เนย
ฮะ เออ ไปแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
เนยเอ้ยอันนี้เวลสามยัง อ้าวพระเพงกลับแล้ว
เฮ้ยน้องเจออะไร
เสียดายพระเพงออกไปแล้ว เราก็ต้องเผชิญหน้า
ไป เนยของน้องมันมี กันเนอร์ทำดี
ไม่รู้เราจะรอดหรือเปล่า
พี่น้องเจอเศษเศษเหล็กโคตรเยอะเลย
ก็มาเลย โอเคพี่บอกว่าตัดไม้
เอาขวานให้หน่อย
เอาไม้มากอมามาบดอะมาบด
เปิดของ
เอาไม้มาบดเยอะ
แต่เราขอเปิดหีบก่อนนะ
กระเป๋า
ๆเอามาบดเยอะๆ
อะไรอะควันดี
พี่ไม่เอาดู
ตัด
พี่หาเองเลย
ห้าสิบแล้ว
ตัดไม้
เวลสามแล้วพี่
ตัด ตัดไม้
อืมแล้วก็ไปหาของทุกคนเลย ยังดีกว่า
ไม่ช้านะ แต่ว่า
ขออนุญาตล่าเนื้อโอชิตัดไม้
ตัดไม้ง่ายขึ้น
เนย
พี่เจอเขากระต่าย
ก็ตัดไม้ ก็ได้กดไอดี
ไม่ไม่ใช่นะ
น้อง
เอาไว้ตรงนั้น
ก็วางไว้เลย
น้องน้องมี เหล็กโคตรเยอะเลยตอนนี้
ถ้าเป็นยี่สิบห้านะ
ก็ให้มันเองสิ เบอร์ เอ้ยเบอร์
โอ้
เอ๊ะ
เดี๋ยวเราเป็นคนไปหาของได้ไหม หาพวกเศษน็อตเศษอะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
นี่บ้านไฟฉาย
เออ มันมีไฟฉาย
แต่พยายามหาบ้านที่มีกล่อง
แต่ตอนนั้นใช่ไหมกันได้โดนกวางหิว
ไปดูดู
หิวมากวนเลยอ่ะจริง
อือฮึ
แต่เราอัดคลิปอยู่
เออ
พอเพลงออกยังวะออกมาแล้ว
เหลือสี่คนเหมือนเดิม
วายวายหมีชาโคทอด
งั้นใช้ขวาน
อ๋อหมูทอด อุ๊ยน้ำมัน
อุ้ยนั่นไงฉันได้กระสอบเยน่ะ
ห้อง ห้องน้ำมี
ของดิ เฮ้ย มี เฮ้ย น้องเจอห้องน้ำ
มีมีกล่องอยู่นะ
อ่ะ
ตอนนั้นอะ
อ้าวแย่แล้ว
วันใหม่อะไปไปเปิดกล่องแล้วเจอกล่องแดงอะพี่เต้
อืมไม่ต้องกลับบ้านมันกวางเข้ามาไม่ได้
อ่ะทำไม
เพราะว่า
จริงดิ
เออ
เจอมาหลายรอบแล้ว
เนี่ย
ประมาณ
กวางประมาณเท่านี้เลยอ่ะ
ไม่แต่ว่าวันใหม่มันเจอแบบแบบที่โล่งๆอะ
เออ กวางตัวสูงจะตาย
เออ ก็ฉลาด
ยา
แต่แต่วันแรกกวางมันไม่ทำอะไรเรานะ
ใช่
เออ
ก็ล่าต่อ
ใช่ไหม
ไปหา
ก็
ยายา
ไปตัดไม้เอามาบด
ได้จริงกระต่ายมาอีกอันแล้ว
อะไร
ไหน
ตอนกลางคืน
เออพรุ่งนี้นี่มาเดี๋ยวให้
โอเค ตอนนี้
ห้องนอนก่อนอ่ะ
มีสิบสี่แล้ว
จริงกระต่ายอยู่นี่นะ
ไอ้น็อตอะ
อุ้ยได้หนังหมาป่า yes
เมื่อกี้
อยากเข้าไปบอกพี่ไหม
ตีกระต่ายก่อน
น้องตัดไม้อยู่เด้อ
โอเค ตัดไม้หมดเลย
เออ อันเนี้ยไปปลูก
แต่น้อง แต่น้องขอเป็นคนจัดการเรื่องนี้แทนเองได้ไหม ไอไอไอพวกเนี้ย ขอเออน่าน่ะ
เออทุกคนเล่นตามปกติเลยไม่ต้องไม่ต้องไปวางแผนอะไรหรอกมั้ง
พี่ พอคนเขมรได้
ไม่ช่างมันเถอะ
แล้วพอเห็น คนเขมร
ก็เล่นตามแผนมันดี ปกติพี่ว่านะทรัพยากรมันจะมาน้อยเว้ย ใครจะเอาปืนบ้างปืนไม่เอาดีกว่า
นี่นะ ป้าชำนาญ
ใครเอาซอส
เออแม่นแม่นแม่นพอมา
เดี๋ยวพี่ล่าหมาป่า
บ้าง
ไม่เป็นไร
เอาเนื้อทิ้งไว้นะ แล้วคนหาอาหารก็ค่อยมาเก็บ
คนนาเนาะ คนเขมร
เอาเอาว่าพี่เป็นคนคอมเมนต์อีก
อะไร
หูเนยสร้างสร้าง
ใช่แล้วจ้ะ
เนยสร้างแผนที่ที่กระตุกเลยอะ
จริง
ได้ตีกระต่ายอีกอัน
อุ้ยพี่เจอ
หนูได้ตีกระต่ายอีกอันแล้ว
ฐานลัทธิ คุโรอิบาระ
อยู่ที่แคมป์มันมีหลายอันเลยอะ
โอ้ยโหยัง
เอ้ยครบสี่คนแล้วมีสี่เอ๊ะ
ยัง เต้น
แม่ฮัลโหล
แตงตุ้งตาง
เรากำลังหาของแบบโคตรทรมาน
ฮัลโหล เสร็จแล้วเล่นเกมอยู่
จ้า
โอ้โห
โอเค วางเลย
ว่า
น้องเจอสเต็กแบบอุยอะ เอาสเต็กไปกิ
วาง
ไปย่าง
ไปเอา
วางอย่าง มาแล้วเนาะ เฮ้ยเท้ากระต่ายหายไปไหนหมดอ่ะเอามาเป็นสิบสิบอันเจอละ โห
เออถึง
หาเท้ากระต่าย
ยอยู่นี่เต็มเลยนี่ ค้นหาในกองเนื้อเองหนา
มันมืดอยู่แล้วแน่ เดี๋ยวพี่ต้องตกปลาให้ครบก่อน
เจอเท้ากระต่าย
พี่พอละพี่ได้มาละ
เอากระเป๋าสิบห้าอัน
ชึบ
อันนี้ของพี่นะ
นี่
หมาป่า
ใช่แล้วใช่แล้ว
เรามีหมดแล้ว
น้องเจอผงและพริก
กระสอบ
นะสิ่งแรกพริก
อืม
สิ่งแรกพริก
มันชื่ออะไร
ล่างรถยนต์
พี่เกลียดพวกลัทธิ ไม่ได้เกลียดนะ พี่เกลียดตรงที่หาไม่ได้
พี่พี่น้องเจอกระสุนปืนอะเอาไหม
ไม่ต้องเอาพี่มีเยอะแล้วอ่ะน้องเอาไปเลยแล้วนั่นอะไรเนี่ยเก้าอี้นี่คืออะไรเนี่ย
โอ้ไม่
ไออันนี้เก้าอี้ใครเนี่ยตกแต่งดิ
ได้กระสอบดีใครจะเอาไหม
เฮ้ย อะไรเนี่ย
พี่เต้
เอาไหมเอาไหมกระสอบดี
พี่เต้ในซีข้างหน้า ที่มีแล้ว เนี่ย
ฮะ
งั้นก็ โยนทิ้งก็โยนทิ้ง
อะไรเนี่ยโคตรเท่เลยมาป่ะ อ๋อพี่รู้ละพระเพลงน่าจะทิ้งของไว้ให้เรา
ใช่
ไม่มีใครอัปเกรดโต๊ะเลย
ก็นี่อัปเกรดเลยเนี่ย
หนูเป็นคนอัพไง
เฮ้ย พี่พี่
ใช่แล้วโซแหละ
พี่ พี่ ดูดิ
ดันเจียนดันเจียนดัน
เออ
dungeon
เจียน
dungeon พี่เห็นแล้ว
dungeon
แต่
ภาพไม้สร้างโต๊ะไม้อันใหม่หน่อยหก
ต้องมีปืน ไรเฟิลกับ
โอ
อัน
ลูกซ้องกับ
ย รำคาญว่ะ
ปืนสั้น ด้วยนะ
อืมไม่งั้นตายอ่ะ
เฮ้ยใครเอาปืนบ้างใครเอาปืนบ้าง
เออ
ขอขอขอ
ขอ
อ่ะพี่วางพี่วางที่ป้อมนะ
น้องขอน้องน้องมีกระสุน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไหมเนี่ยที่ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยหลังข้างหลังข้างหลังโอชิอ่ะโอเคไม่เอาพี่วางตรงนี้นะ
ขอบคุณ
ตกปลาดีกว่าเอ้ยกระต่าย
อืมไม่ใช่
เดี๋ยวพี่ต้องทำ quest ตกปลาก่อน
ไม่ใช่
มันกระตุกโอ้ยแม่ทำไมกระตุกเลย
เก้าสิบเก้าล้านในป่า
Infinity คือในป่า
โอ้ปัญญาได้หายไปแล้วครับตอนนี้อ๋อต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้าง
ไปใช่ไหม โอเคกด กด ไม่ใช่ นี่นี่
เออว่ะ
พูดฉลาด
เดี๋ยวไว้ ไว้
ไม่เคยเล่นมานานละ
กิน
ขอให้โดนฝนตกใส่นะเธอ
กวางกำลังกินก้อนขี้
ขอให้โดนหมาป่าอัลฟากัด
โอ้
ทำไมมันไม่สร้างดีๆวะ
แถวนี้นี่จะตัดสายใช่ไหม
ใช่พี่
โอ้ย เมื่อกี้เจอพี่เจมถ้าเกิดว่ารับลิฟต์มาสี่คนแสดงว่า มันคูณสองถ้าเพื่อนมาเล่นด้วย เฮ้ยกวางโง่
สร้างอะไรตรงนี้
ว้ายน่ากลัวจังเลยโอ้ย นั่น
ขอย้ายทรัพยากร
ตอนเช้าได้สักที
We have holiday.
โอเคเช้าแล้วนะ พี่วิ่งเร็วจัง ว่า แล้วจะครับ
เดี๋ยวอาหารมาไว้ตรงนี้
จะครับตู้เย็นทำไมอ่ะ ครับตู้เย็นมาทำไม ครับตู้เย็นตู้เย็น
Hey you all, gotcha.
เชื่อดิเดี๋ยวไอ้แบบเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเดทเร็วเว้ย
ใช่
เหรอ
รู้เลยทำไม
ก็คือมันจะแหลกมากขึ้นถ้าเกิดว่าอัปเดตมาเยอะๆอะ
ใช่
ไปสวนนะคนเขาเหยียบ
บุกสวนนี่ไม่ไม่หรอกแต่ไอเกมแนวเนี้ย
คน
ถ้าอัปเดตไปเรื่อยๆอะคนเล่นก็จะน้อยลงเว้ย พี่ว่าน่าจะเป็นเหมือนเดทเรลแน่นอนอนาคตหน้าไอเกมเนี้ย
ว่ามึง
มันก็สไตล์เหมือนกันนั่นแหละ
อะไร
สไตล์เดียวกันเลยอะเกมนี้กับเดทเรลเนี่ย
อีกนิดนึง
พี่ว่านะอนาคตหน้าผู้เล่นเกมนี้ต้องน้อยขึ้นน้อยขึ้นเรื่อย
น้อยลงไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ๆอืมนั่นแหละ ตัดไม้หน่อยตัดไม้หน่อย
ค่ะ
โอ้ยหายตัวหายเลย
ไม่ต้องละ
ฮะ ตัวมาให้แล้ว
โอ้มัน
อร่อยแค่ อยู่ที่อ่ะเอาให้กินแล้ว
นี่ได้น้ำมันมาเพียบเลย
ฮะ
เออ เก็บสายชาร์จให้หน่อย
ความ
เก็บสายชาร์จให้หน่อย
เอาเวลาตอนกลางคืนดีมากกว่า
เก็บสายชาร์จให้หน่อย
เนี่ย
เก็บสายชาร์จให้หน่อย
เออ ดีมากเลยนะ อย่างนี้แหละ ไม่ต้องสร้างเข็มปิดนะ
แป๊ก แป๊ก
ยัง
ยัง
กับดักกับดักหมีอันนี้ก็
ไม่ไม่เก็บหรอก ลืมเอง
ดีดีดี เรารู้ว่ามันดี
ใช่
เอาไปให้ที่โรงเรียนเหรอ
ตอนหมาบ้าเหยียบอะทีเดียวตาย
แต่แต่ถ้ามันเหยียบโดนเราด้วยอะ
น้ำมันซะหน่อย
เออ
เดี๋ยวค่ะ
ก็ไม่รอดแล้ว
กำจัดพวกนี้ก่อนแล้วกันธนูก็ง่ายอยู่
แต่ถ้ามีปืนไรเฟิลนะ
ไป
ก็ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้
โอ้ย
ถ้าเป็นลูกซอง
มีคิวจริงๆ
โอชิช่าง
เยี่ยมมาก
เลย
เกิน
พี่พี่เป็นอะไรไหม
อะไร
เกือบตายโอเคแต่พี่ไม่ตาย นี่เนี่ย เอาเป็นหอกระดาว
เนี่ย
โอ้โอ้โอ้
หอก
จะตายแล้ว รำคาญอะไรพวกนี้ชอบสอด เออไปเลย หายไปเลย
น้องขอ
เกือบตาย
ขอสร้างฟาร์มได้ไหมฟาร์มสองอันอะ
ยังยังยังเดี๋ยวอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งก่อน
โอเคโอเค
เก็บเก็บเก็บ โอ้อีกนิดเดียวเอง
เตียงอะ
เตียงเตียงสร้างเลยก็ได้
โอเคโอเคค่ะ
โอ้ขอกินเนื้อไม่ติด เดี๋ยวตอนคืนพี่จะไปตกปลาเฝ้าสามตัว
อะไรอะไร ฮะ
เรียบร้อย
มันไม่คือต้น
โอ้ย
โอ้ยชี้สร้างโคตรอันเนี้ย
พี่เต้บอกให้สร้าง
เป็นอะไรกับโอชิ ก็ช่างมันดิ มันจะได้เพิ่มวัน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปช่วยเด็กดีกว่า
มีอันนี้กับดักหมีแล้ว
พี่ขอ อ๋อ
พี่พี่ แต่ น้องจะเน็ตหมดอะดิ
ใช่ อุ้ย โอ้โห รู้ว่าพี่ตายว่ะ
บ๊ายบาย
ใส่ชาร์จไหมอ่ะ
อ่ะ แต่ฝนมันตกนะ
ฝนกำลังจะตกเนี่ย